ครับระดับต่อไปเราคงพูดถึงเรื่องของแผนรายได้นะครับหรือการสร้างรายได้กับบริษัท TNI ทุกท่านครับวันนี้เรามีข้อ เปรียบเทียบเรามีสถิติที่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าแผนการตลาดของ TNI นั้นเป็นแผนการตลาดที่ดีที่สุดในโลกคำว่าดีที่สุดในโลกของผมนั้นเรามีสถิติครับสถิติซึ่งไม่มีใครสามารถลบได้สถิติซึ่งเรากล้าประกาศนะครับต่อทั่วโลกทุกท่านครับสถิติที่ผมพูดถึงนั้นเป็นสถิติที่มีบริษัทกลางนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่รับนะครับประเมินนะครับแล้วก็จัดทำบัญชีนะครับได้ประกาศรับรองนะครับสถิติที่ไม่มีใครสามารถล้มได้นี้ นะครับ เรื่องของรายได้นั้นไม่ใช่เพียงเฉพาะ การจ่ายเป็นในรูปของตัวเงินอย่างเดียว สิ่งที่สำคัญก็คือบริษัท TNI นั้นได้ใช้งบประมาณนะครับมากกว่า 4,000 ล้านบาทในการจัดโปรโมชั่นท่องเที่ยวให้กับนักธุรกิจที่มีอยู่ใน 75 ประเทศใน 4 ทวีปทั่วโลกได้รับโปรโมชั่นในการท่องเที่ยวนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับเรามีตัวเลขที่น่าสนใจครับว่าผู้เริ่มทำธุรกิจ TNI โดยเฉลี่ยแล้วนะครับสามารถมีรายได้ 500 เหรียญหรือประมาณ 15,000 บาทในเดือนแรก นะครับนอกจากนั้นนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ TNI ได้ทำธุรกิจมาเนี่ยนะครับ บริษัทได้มีการจ่ายผลตอบแทนคือจ่ายคอมมิชชั่นให้กับนักธุรกิจแล้วมากกว่า 88,000 ล้านบาท และที่สำคัญครับมูลค่าธุรกิจของ บริษัท TNI นั้นมีมูลค่าการตลาดมากกว่า 1 แสนล้านบาท นี่เป็นสถิติซึ่งไม่มีใครกล้า ล้มเหล่าและที่สำคัญครับเป็นสถิติที่ถูกประกาศ อย่างเป็นทางการ หลายบริษัทครับ มีการปรับเปลี่ยนแผนนะครับมีการเพิ่มแผนมีการใช้แผนการตลาดที่ แตกต่างกัน แต่วันนี้ทำไมผมถึงจะบอกว่า TNI นั้นเป็นการสร้างแผนการตลาดเพื่อนักธุรกิจอย่างแท้จริง เพราะแผนการตลาดของ TNI นั้นเป็นแผนการตลาดที่ทำง่ายได้เร็วและมั่นคง ทำง่ายได้เร็วและมั่นคงนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ แผนการตลาดของ TNI นั้นจ่ายเป็น เงินสดนะครับ 53% ทันทีผมเน้นนะครับทันทีนะครับ และนะครับเราได้จ่ายเงินให้กับสมาชิกไปแล้วมากกว่า 90,000 ล้านบาทณปัจจุบัน 53% นี้ยังไม่รวม โปรโมชั่นสำหรับการท่องเที่ยวและโบนัสที่เป็นเงินสด TNI จัดโปรโมชั่นท่องเที่ยวให้กับนักธุรกิจไปแล้วเป็นเงินสดมากกว่า 4,500 ล้านบาท คุณลองคำนวณดูดีๆนะครับ ว่าวันนี้การตัดสินใจของคุณนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงครับ ไม่ว่าหลายบริษัทจะบอกว่าจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ เราจะต้องดูว่าเขาจ่ายจริงๆเท่าไหร่ แต่วันนี้แผนของ TNI นั้นสามารถคำนวณให้คุณเห็นได้ชัดเจนว่าเราจ่ายเงิน ผมใช้คำว่า เต็ม 53% ในการครบรอบ 10 ปีนะครับ TNI ได้เพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกทำให้คุณสามารถมีรายได้แบบไม่จำกัด และที่สำคัญครับ ปัจจุบัน TNI สามารถสร้างผู้ที่มีรายได้ เกิน 1 ล้าน US ดอลลาร์มากกว่า 200 คนนะครับ นี่เป็นสถิติของปีที่แล้ว ถ้าปีนี้เรามีผู้ที่มีรายได้หรือ millionaire นะครับ เกิน 1 ล้านเหรียญหรือ 40 ล้านบาทเนี่ยมากกว่านะครับ 250 คนทั่วโลก และบริษัทกล้ารับประกันว่าเราจ่ายเป็นเงินสดให้แก่สมาชิกทันที 53% ทุกท่านครับ คุณเคยมีคำถามเหล่านี้ไหมครับที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับคำถามที่ผมจะพูดถึงนี้เป็นคำถามที่ หลายคนนะครับเคยถามแต่ไม่มีคำตอบครับ เช่น ทำงาน เมื่อไหร่เราจะคุ้มทุน ทำงานเมื่อไหร่แล้วเราจะได้กำไร หรือเราจะมีโอกาสรับรายได้หลักแสนหลักล้านกับเขาหรือเปล่า ที่สำคัญครับ โอกาสที่จะอยู่ต้นสายของบริษัทแสนล้านอยู่ในมือของคุณแล้วกับ TNI ทุกท่านครับ ความก้าวหน้าทางธุรกิจกับ TNI นั้นง่ายมากครับ ตำแหน่งนั้นเราเริ่มต้นนะครับ จากการเป็น IPC ครับ IPC คือ Independent นะครับ Product Consultant นะครับ ที่ปรึกษาทางด้าน Product ครับ ถ้าคุณมี 3 IPC คุณจะเป็น Coral ถ้าคุณมี 3 Corals คุณจะเป็น ขึ้นเป็นตำแหน่ง Jade ถ้าคุณมี 3 Jade คุณก็จะขึ้นเป็นตำแหน่ง Pearl ถ้าคุณมี 3 Pearl คุณก็จะขึ้นเป็นตำแหน่ง Diamond Pearl อันนี้ยังไม่รวมของยังไม่รวมถึง volume นะครับ แต่ละตำแหน่งก็จะมี volume ที่ต่างกัน เราจะพูดถึงในรายละเอียดในครั้งต่อไป เรามาเริ่มต้นดูกันดีกว่าครับว่าการเริ่มต้นธุรกิจกับ TNI นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเรามีแบบ3การสมัครแบบ 3 แบบครับ เป็นผู้ใช้สินค้านะครับ เป็นผู้บริโภคสินค้าเท่านั้นครับ หรือเราจะเริ่มต้นเป็นนักธุรกิจระดับกลาง หรือลองหัดทำธุรกิจก่อนนะครับ โดยบริโภคสินค้า 1 ลัง 1 ลังจะมี 4 ขวดจำนวน 5,300 บาทนะครับ หรือเราจะเริ่มเป็นนักธุรกิจเต็มตัวนะครับ ต้องการสร้างรายได้เงินล้านกับ TNI ก็สมัครแบบเป็นนักธุรกิจนะครับ แบบ Business Pack ซึ่งนะครับออเดอร์สินค้า2รายจำนวน 1,500 บาทครับแต่คำถามคือแล้วเราจะได้อะไรบ้าง ข้อที่1ครับกำไรจากการขายปลีกครับในการจัดจำหน่ายสินค้านะครับ 20-25% ครับข้อที่2ครับรายได้จากค่าแนะนำ เราให้ค่าแนะนำให้คุณถึง60วัน นับตั้งแต่คนที่คุณแนะนำเข้ามายกตัวอย่างครับ ค่าแนะนำนี้นะครับสมมติว่าคุณแนะนำผมคุณจะมีรายได้จากการที่ผมทำธุรกิจ ค่าแนะนำนั้นคุณจะได้ถึง60วันบริษัทอื่นจะจ่ายเพียงแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวแต่ของเราให้ถึง60วันโดยที่ค่าแนะนำของเรานั้นจ่ายลึกลงไปถึง5ชั้นลึกรวมแล้ว 45% 45% ชั้นที่1จ่าย 20% ชั้นที่2จ่าย 5% ชั้นที่3จ่าย 5% ชั้นที่4จ่าย 5% และชั้นที่5จ่าย 10% รวมแล้วคือ 45% รวมแล้วนะครับค่าแนะนำเราจ่ายสูงสุดถึง 45% และที่สำคัญ1คะแนนของเราเท่ากับ 1.3 บาท หลายคนบอกว่า TNI เป็นบริษัทอเมริกันนะครับ น่าจะลงทุนสูงจริงๆแล้วคุณเชื่อไหมครับน่าตกใจมากๆเลยคะแนน1คะแนนของบริษัทเราเท่ากับ 1.3 บาทเมื่อเปรียบเทียบกับหลายบริษัทที่เป็นบริษัทคนไทย1คะแนนอาจจะ4บาท5บาท6บาทแต่ของเรา1คะแนนเท่ากับ 1.3 บาทเรามาดูนะครับหลังจาก60วันไปแล้วรายได้ก็จะเข้าสู่นะครับช่องทางของการรักษายอดครับ เราเรียกแบบนี้ว่า Uni Level โดยที่นะครับเรามีการจ่ายแบบ Uni Level นั้นสูงสุดถึง8ชั้นลึกนะครับชั้นที่1จ่าย5ชั้นที่2จ่าย5ชั้นที่3จ่าย ขอโทษครับชั้นที่1จ่าย1ชั้นที่2จ่าย5ชั้นที่3จ่าย5ชั้นที่4จ่าย6ชั้นที่5จ่าย6ชั้นที่6จ่าย7ชั้นที่7จ่าย7ชั้นที่8จ่าย8นะครับตัวเลขสับสนนิดหนึ่ง น่าสนใจครับ บริษัท TNI นั้นสังเกตนะครับชั้นแรกเลเวลแรกนั้นเราให้ไม่เยอะครับ เพราะอะไรครับเพราะเราเชื่อว่าการเริ่มต้นธุรกิจคุณไม่สามารถหาคนได้เยอะหรอกครับแต่เมื่อองค์กรมันเติบโตไปครับเป็นไงครับองค์กรจะยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นชั้นข้างล่างเปอร์เซ็นต์เราถึงให้เยอะขึ้นนี่ครับ และที่สำคัญนะครับบริษัท TNI นั้นใช้ระบบ Roll Up และ Dynamic Compression 2 ระบบนะครับอยู่ในแผนการตลาดของเราทุกท่านครับนอกจากนั้นนะครับนอกจาก Unilevel นั้น มีข้อต่อไปซึ่งผมบอกทุกคนต้องทึ่งมากๆนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับหรือการทำธุรกิจ MLM ส่วนใหญ่มักจะมีรายได้จากองค์กรของคุณเอง หรือคุณอาจจะมีรายได้นะครับจากส่วนแบ่งยอดขายทั่วโลกของบริษัทนั้นบ้างซึ่งก็จะมักจะเป็นตัวเลขที่ 1% หรือ 2% หรือ 0.5% และจำนวนเงินเหล่านี้ก็มักจะให้กับคนที่เป็นตำแหน่งสูงๆครับ TNI นั้นนะครับเป็นบริษัทที่กล้านะครับมอบส่วนแบ่งจัดยอดขายทั่วโลกให้แก่สมาชิกสูงสุดถึง 8% ผมเน้นนะครับ ยอด จำหน่ายทั่วโลกแบ่งมาถึง 8% และที่สำคัญคุณไม่ต้องเป็นซูเปอร์แมน คุณไม่ต้องเป็นคนที่ top pin เป็นเพชรเป็นอะไรสูงไม่ต้อง คุณเริ่มต้นคุณก็ได้นะครับ 2% 2% นี้นะครับเรียกว่า TDB ครับโบนัสสำหรับผู้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ และเรามี 3% ครับให้กับนักธุรกิจระดับกลาง และ 3% สุดท้ายเป็นนักธุรกิจระดับสูง ทุกท่านสังเกตไหมครับว่าเมื่อกี้นี้ Unilevel เราก็จ่ายไปแล้ว 45% บวกกับส่วนแบ่งจากยอดขายทั่วโลกอีก 8% รวมเป็น 53% ที่จ่ายคุณทันที ยังไม่นับรวมถึงอะไรทราบไหมครับ ข้อที่ 5 ครับ โบนัสที่เป็น เงินสดนะครับ หรือ Cash Award นะครับ ซึ่งนะครับตำแหน่งที่รับเงินสดนี้นะครับตำแหน่ง Pearl ได้รับ 40,000 บาทนะครับ ตำแหน่ง Pearl Elite ได้รับ 40,000 บาทนะครับตำแหน่ง Diamond Pearl 200,000 บาทนะครับ Diamond Pearl Elite 400,000 บาท บวกกับ car bonus อีก 30,000 บาท ให้คุณไปเลือกช็อป car ได้เอง ซื้อ จ่ายเงินรถผ่อนรถของคุณเอง Double Diamond Pearl นะครับ 600,000 บาท บวก car bonus อีก 40,000 บาทครับ ถ้า Triple Diamond Pearl เงินสด 800,000 บาท บวก car bonus 50,000 บาท ท่านยังไม่พอครับ เรายังมีการ qualify นะครับ การเข้านะครับร่วมคลับนะครับ พิเศษของบริษัท ถ้าคุณนะครับสามารถ qualify เข้าอยู่ในคลับมาคีซัสคลับได้คุณจะรับเงินสดนะครับ 10 ล้านบาทนะครับ ถ้าคุณสามารถเข้านะครับนูกูอีวานะครับคลับคุณสามารถรับเงินสดนะครับ 20 ล้านบาท และสูงสุดนะครับ ถ้าคุณสามารถ qualify คลับโบลาโบลาคลับคุณสามารถมีรายได้นะครับ จาก Cash Award นี้สูงสุดถึง 40 ล้านบาท อันนี้นอกจากแผนการตลาดที่คุณได้รับแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นข้อได้เปรียบของเรานะครับ นอกจากนั้นเรามาเริ่มต้นดูกันครับว่า แล้วถ้าเราเริ่มธุรกิจเราต้องทำยังไงบ้าง พิเศษนะครับสำหรับคนที่เป็น Business Pack เท่านั้นนะครับ คุณสามารถรับรายได้ทุกข้อที่ผมพูดถึงแล้วนะครับ แล้วก็มีเพิ่มอีก 2 ข้อพิเศษนะครับ นั่นก็คือในกรณีที่คุณสมัครแบบ Business Pack นะครับ ซึ่งคุณจะได้นะครับ Noni Bioactive Beverage 2 ลังจำนวน 8 ขวด 1,500 บาทนะครับ แล้วก็คุณแนะนำผู้ร่วมธุรกิจเหมือนกับที่คุณโดยใช้ระบบสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์และออฟไลน์ที่เรามีนะครับ คุณจะรับอะไรบ้าง ข้อที่ 1 คุณจะได้รับค่าแนะนำ 20% จากกล่องแรก เพราะว่าคุณแนะนำให้เขาบริโภค 2 กล่องนะครับ กล่องแรกคุณจะได้ 20% 1 กล่องนะครับ 1 ลัง เราคิดให้ 4,000 คะแนน อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ 1 คะแนนเท่ากับ 1.3 บาท 4,000 คะแนนคูณ 20% เท่ากับ 800 บาทครับ ใน ลังที่ 2 หรือกล่องที่ 2 นั้น คุณจะได้คอมมิชชั่น 45% หรือ 1,800 บาท นอกจากนั้นนะครับ คุณยังจะได้รับ Business Pack Bonus อีก 650 บาท รวมแล้ว คุณจะมีรายได้สูงถึง 3,250 บาท ในการที่คุณแนะนำสมาชิก 1 คน เน้นนะครับ 1 คนเท่านั้นนะครับ คุณทำธุรกิจแบบ Business Pack และแนะนำคนที่เขาทำธุรกิจแบบ Business Pack เหมือนกัน คุณจะมีรายได้สูงถึง 3,250 บาท เท่านั้นยังไม่พอครับ อย่างที่ผมบอกว่า คุณสามารถมีส่วนแบ่งจากยอดขาย 2% ทั่วโลกได้นั้นนะครับ จะรับได้อย่างไรครับ ง่ายมากๆนะครับ คุณสามารถนะครับ รับรายได้ GDP ส่วนแบ่งจากยอดขายทั่วโลก 2% ทันที ในกรณีที่คุณแนะนำผู้ร่วมธุรกิจแบบ Business Pack แค่ 5 คนเอง ดูนะครับว่าถ้าเราแนะนำสูตร 5 นั้นเราจะได้อะไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 คุณจะได้รับค่าแนะนำ Business Pack นะครับ จากการแนะนำคน 5 คนคือ 3,250 บาทต่อคน คูณ 5 เท่ากับ 16,250 บาท เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังได้ GDB 2% คือส่วนแบ่งจากยอดขายทั่วโลกอีก 2% ในกรณีที่คุณแนะนำคน 5 คน คุณจะได้ 4 แชร์ 1 แชร์ประมาณ 40 เหรียญนะครับ ก็ตกแล้วนะครับ 40 เหรียญคูณ 4 แชร์ก็ประมาณ 160 เหรียญหรือประมาณ 5,280 บาท 16,250 บวกกับ 5,280 เท่ากับคุณจะมีรายได้ 21,530 บาท ทวนนะครับ 21,530 บาท คิดง่ายๆครับ แนะคุณสมัคร ถ้าคุณแนะนำคน 3 คน คุณได้ทุนคืน ได้ใช้บริโภคสินค้าที่ดีฟรี บวกกับถ้าคุณแนะนำเพิ่มขึ้นอีก 2 คน คุณจะมีรายได้หรือกำไรเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกเท่าตัว คือ 20,000 บาท เห็นไหมครับ เริ่มต้นธุรกิจเพียงแค่ 10,000 บาท แนะนำคน 5 คนได้ 21,000 นะครับ ทุกท่านครับ โอกาสที่คุณเป็นต้นสายนั้น ผมว่าหลายคนก็จะพูดคำว่าต้นสาย ต้นสาย ต้นสาย แต่คำว่าต้นสายจริงๆ คืออะไรคำว่าต้นสายจริงๆ คือคุณทราบไหมครับว่าตำแหน่งที่คุณอยู่ตรงไหนในบริษัท นี่ต่างหากคือคำว่าต้นสาย วันนี้นะครับ บริษัท TNI นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทนะครับที่มีมูลค่านะครับการตลาดนะครับ สูงถึง 150,000 ล้าน และเบอร์หนึ่งของบริษัทที่ติดบริษัทเลยนะครับ คือคุณฟลอยด์ ฮอลแมนเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้นะครับ มากที่สุดแล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ติดชั้นที่ 1 ของบริษัท TNI นะครับ หลังจากที่คุณฟลอยด์นะครับ ก็จะเป็น Vision Group ของเรา และก็จะเป็นคุณครับ ผมจะบอกว่านี่ต่างหากละครับ คือคำว่าต้นสายทุกท่านครับ วันนี้แผนการตลาดที่ผมบอกนี้เป็นแผนการตลาดที่จะให้คุณได้จริงได้เงินเร็วได้บริโภคสินค้าที่ผมใช้คำว่าเป็นสินค้าที่ดีต่อสุขภาพนะครับ และที่สำคัญครับ คุณสามารถสร้างรายได้ได้มหาศาล unlimit สุขภาพดีและมีรายได้ครับ โนนนี้โนนนี้ครับ พบกันที่ความสำเร็จ